ในทุ่งนาก็มีเยอะเลยเมื่อคืนนี้โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ฝนตก
เที่ยวกู่กาสิงห์อีพีที่สองนะครับเพื่อนๆครับ
เยอะเลยครับเพื่อนๆครับ ดีครับยังไงก็ ขอให้มีน้ำทำนาทำการเกษตรกันเพราะพี่น้องส่วนใหญ่ก็ อยู่ในระบบของเกษตรกรรมนะครับเพื่อนครับนี่ครับอันนี้ที่ผ่านมานี่ก็ยัง เห็นเฉพาะทุ่งนาเลยครับเพื่อนๆนะครับ สองข้างทางนี่ก็เขียวชอุ่มไปด้วย ข้าวนะครับเพื่อนๆครับ ก็ ขอให้ มีน้ำทำนาอย่างเงี้ยตลอดไปเรื่อยๆเลยเพื่อนๆครับให้ ขออย่าให้แล้งเลยนะเพื่อนเนาะ ขออย่าให้แล้งเลยสงสารพี่น้องเกษตรกร ครับ สงสารพี่น้องเราเพื่อนๆนะ นะครับเราที่เราได้ทานข้าวกันอร่อยอร่อยก็ส่วนใหญ่ก็ นี่แหละครับได้ทานข้าวจาก ของ ทางภาคอีสานเรานี่แหละครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของทุ่งกุลาร้องไห้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพื่อนๆนะแต่น่าจะใช่ครับ เป็นชายชายขอบด้านของ ทุ่งกุลาร้องไห้ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับเพื่อนทางด้านของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อนเพราะว่าทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยเป็นแหล่งปลูกข้าวที่อร่อยนะครับเพื่อนนะครับ ที่รสชาติดีมากๆเลยขึ้นชื่อของประเทศไทยเราเลยนะครับเพื่อนครับ มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลเลยแหละนะครับ รู้สึกว่าจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ เป็นชายขอบของอีกด้านหนึ่งของทุ่งลาร้องไห้ครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามองดูแล้ว ส่วนใหญ่เลยอาชีพหลักๆเลยก็คือการทำนานะครับเพื่อนๆนะครับ แต่บางแห่งก็มี ชลประทานนะระบบชลประทานบางแห่งก็ไม่มีนะครับเพื่อนๆ ต้องก็เรียกว่าต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวอ่ะปีหนึ่งทำได้ครั้งเดียวก็น่าเห็นใจอยู่นะครับ เพราะว่า อาจจะ แต่เชื่อว่าทาง ทางการทางรัฐบาลของเราก็พยายามจะช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ พยายาม สร้างคลองชลประทานเข้าไปในกระจายให้ไปกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ได้ทำเกษตรกรรมกันอย่าง ทั่วถึงแหละนะใช่ไหมครับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าประกอบไปด้วย พื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะครับก็คงจะต้อง พัฒนากันต่อไปเรื่อยๆแหละครับเพื่อนๆเนาะ ฝากรัฐบาลทุกๆรัฐบาลนะครับเพื่อนๆครับเนาะ หวังว่าคงจะดูแล พี่น้องประชาชนของเราให้อยู่ดีมีสุขกันนะครับ โดยเฉพาะดูแลในขั้นพื้นฐานการทำเกษตรกรรมก็ขั้นพื้นฐานของการเกษตรก็คือน้ำเพื่อนๆเนาะ บางทีรอฝนอย่างเดียวก็แล้งฝนก็แล้งนะครับ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนปีนี้ถือว่าฝนแล้งนะ ไม่ใช่ว่า ฝนดีนะครับแต่มาเอิญว่ามาเนี่ยช่วงมาช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า จะออกแนวปลายแล้วดูฝนแล้วด้วยซ้ำไปนะเพื่อน เดือนตุลานี่ก็จะเข้าเริ่มหน้าหนาวแล้วนะ ลมหนาวลมเย็นๆเมื่อคืนนี้โดยเฉพาะ เนี่ยตรงภาคอีสานของเราเนี่ยมืดเร็วแล้วเพื่อนๆนะครับ มืดเร็วแล้วหกโมง หกโมงเย็นนี่ก็มืดตื้อแล้วเพื่อนครับ ทุ่มหนึ่งนี่โอ้โหเหมือนยังกระดึกเลยเพื่อนนะครับ เมื่อคืนขับรถมาถึง ในตัวเกษตรวิสัยนี่สองทุ่มสามสองทุ่มครึ่งสามทุ่มเพื่อนครับ มืดตื้อเลยเหมือนยังกับ เที่ยงคืนเลยเหมือนยังกับดึกๆเลยครับ กู่กาสิงห์อีกห้ากิโลเมตรเพื่อนๆนะครับเห็นป้ายแล้วไหมฮะ แต่ ด้านถนนหนทางของ ของในพื้นที่ก็ถือว่าเขาได้พัฒนา กันอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับถนนดีมากเลยนะครับถนนถือว่าถนนดีแหละ นะครับ ตั้งแต่ขับรถมา หลายร้อยกิโลเนี่ยก็ เรื่องว่าถนนเนี่ย ชูได้เป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วครับความเจริญเนาะเมื่อเทียบ บ้านเมืองเจริญเนี่ยดูง่ายๆก็เรื่อง ของถนนอย่างนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆเนาะ ใครไปใครมาแขกบ้านแขกเมืองมาเขาก็ยัง รีวิวชมกันเลยว่าบ้านเมืองเราเจริญรุ่งเรืองไปด้วยถนนที่ ที่ดีอะครับเพื่อนๆเนาะที่ดีที่สวยงาม นะครับ ก็เป็นพื้นฐานอีกพื้นฐานหนึ่งนะครับ ของชีวิตของเรานะครับเพื่อนๆของชีวิตของประชาชนภายในชาติของเรานะครับ นะครับเกี่ยวกับเรื่องการคมนาคม
อีกห้าร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไป
การคมนาคมของเราดีมันก็สะดวกมันก็อะไรอะไรมันก็อะไรเหมือนดูดีไปหมดนะเพื่อนเนาะ การค้าการขายการขนส่งระหว่าง ระหว่างกันใช่ไหมครับเพื่อนนะครับ แต่อย่างเรื่องของทาง
วิ่งตรงต่อไป
ทางภาคอีสานเรานี้ก็อยากให้ ทางหน่วยงานทางภาครัฐนะครับ ได้ ดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของ น้ำทำเกษตรกรรมเนี่ย ให้อย่างทั่วถึงกันนะครับเพื่อนๆเนาะ
มุ่งหน้าทางใต้แล้วเลี้ยวซ้าย
ใช่ไหมครับ
เลี้ยวซ้าย อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าทางใต้แล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าทางใต้แล้วเลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าทางใต้แล้วเลี้ยวขวา
สิริก็ไม่รู้เป็นอะไรคอยจะพาเราหลงอยู่เรื่อยเลยเพื่อนๆคุณสิรินี่
เลี้ยวขวา มุ่งหน้าทางใต้ ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
ใช่คุณสิริ คอยจะพาหลงคอยจะพาเลี้ยวเข้าซอยอยู่เรื่อยเลยนะครับเพื่อนๆครับอย่ายังไม่ถึงนะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับท้องทุ่งนายัง ยังกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลยเพื่อนๆแต่ ดูดูแล้วยังเป็นนาน้ำฝนอยู่นะครับเพื่อนครับยังไม่มีคลอง ชลประทานให้เห็นเลยเนี่ยเพื่อนๆนะครับ เพราะถ้ามีคลองที่เขาจัดรูปแล้วจัดอะไรแล้วเนี่ยจะไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยเพื่อนครับนี่ยังมีเป็น เมื่อมองไปไกลๆยังมองเป็นเห็นเป็นทิวป่าอยู่เลยเพื่อนครับ ทิวทิวป่าสูงสลับกับป่าข้าวนะครับเพื่อนก็ ในในเรื่องของ เรามาท่องเที่ยวแล้วก็ ดีอกดีใจชื่นอกชื่นใจแล้วครับว่าเขียวชอุ่ม มองไปไหนก็เขียวชอุ่มนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ดีต่อใจนะครับเพื่อน เห็นนาข้าวเขียวชอุ่ม ชุ่มชื่นแสดงว่าใช่ไหมครับแสดงว่า ข้าวก็จะต้องดีนะเพื่อนเนาะ นะครับ พี่น้องเราก็จะได้มี มีเงินมีทองใช้กันนะครับเพื่อนๆเวลาที่เก็บเกี่ยวข้าวได้ นะครับ ขอให้ขายข้าวเปลือกกันได้ราคาแพงๆนะเพื่อนๆนะครับ ขออย่าให้ข้าวสารแพงอย่างเดียวเลย ข้าวสารแพงก็ เข้าใจคนกินนะครับแต่ถ้าข้าวเปลือกแพงก็เข้าใจเกษตรกรอีกแหละนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ยังไงก็ขอให้มัน ข้าวสารจะแพงยังไงก็ขอให้ข้าวเปลือกแพงตามข้าวสารด้วยแล้วกัน <laughs> ใช่ไหมครับเพื่อน <laughs> อย่าให้ข้าวที่เรากินกันแพงอย่างเดียวแต่พี่น้อง ชาวนาหน้าแห้งก็แล้วกันนะครับเพื่อนครับยังไงก็ขอให้ นะฮะเนี่ย วิวสวยนะครับเพื่อนนะครับวิวเขาสวย เอ้ยไม่ใช่วิวเขาโทษทีอ่ะชอบเที่ยวเขาเลยเผลอเลย วิวทุ่งครับเพื่อนๆครับ วิวทุ่งนานะครับ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ถึงบ้านกู่กาสิงห์นะครับเพื่อนนะครับนี่เห็นป้ายไหมฮะ เราก็คง นะครับขับรถไปเรื่อยๆดูชมวิวธรรมชาติสองข้างทางไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนครับ เอ๊ะแต่ตอนนี้เห็นมีอาจจะนี้เป็นเป็นเป็นคลองธรรมชาติหรือเปล่าครับเพื่อนนะ ไม่ใช่คลองชลประทานนะน่าจะเป็น บึงน้ำหรือว่าคลองน้ำธรรมชาติลำน้ำเขียวเพื่อนเออลำน้ำเสียวนั่นเพื่อนนะครับ
เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ
นี่ครับเพื่อนครับ บึงนี่น้ำเยอะเลยครับเพื่อนเพราะช่วงนี้ฝน ฝนลงมาแล้วนะครับเพื่อนนี่ครับ นี่เข้าเขต
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
เข้าเขตเทศบาลกู่กาสิงห์แล้วนะครับเพื่อนครับ แสดงว่าเป็น
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เนี่ยครับเพื่อน สอง ข้างซ้ายมือเลยเพื่อนๆครับนี่ครับเป็นสวนหย่อมที่เขาแต่งเอาไว้ ก่อนจะถึงกู่กาสิงห์นะครับเพื่อนนี่ครับ ก็สวยนะฮะ ทำได้ สวยงาม นะครับ กู่กาสิงห์ หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวกู่กาสิงห์ตำบลกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดใช่ครับเป็นตำบลด้วยนะครับถึงได้มี ถึงได้มีเทศบาลนะครับเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เข้า เข้ามาในเป็นชุมชนแล้วนะครับเพื่อนครับ ยังไม่ถึงถึงเทศบาลถึง ชุมชนกู่กาสิงห์นะแต่ยังไม่ถึง
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ยังไม่ถึงที่ตั้งของโบราณสถานนะครับเพื่อนนะครับอันนี้เรา ก็รีวิวให้ชมมาเรื่อยๆบรรยากาศของ
เลี้ยวขวา
ของชุมชนเป็นชุมชนใหญ่เลยครับเพื่อน
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังทางหลวงชนบทร้อยเอ็ดสามศูนย์หกหก อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทร้อยเอ็ดสามศูนย์หกหก เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทร้อยเอ็ดสามศูนย์หกหกแล้วเลี้ยวขวา มุ่งหน้าทางใต้ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวขวา
นาย เครื่องดื่ม
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
เนี่ยครับชุมชุมชนของหมู่บ้านกุกู่กาสิงห์นั้นเพื่อนใหญ่ครับใหญ่เยอะเลย
มุ่งหน้าทางตะวันออก อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ชุมชนน่าอยู่ครับชุมชนเขาน่าอยู่เลยเพื่อนนะครับ ผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเป็นอย่างดีเลยเพื่อนครับนะครับ ส่วนใหญ่ก็คงอาชีพทำเกษตรกรรมกันนะครับเพื่อนนะครับ แต่ว่ามาอยู่รวมกันเป็นหมู่บ้านเหมือน เหมือนหมู่บ้านทั่วๆไปของ ทางภาคอีสานของเรานะครับเพื่อนเนาะพี่น้องประชาชนก็มาอยู่รวมกันเป็น ชุมชนใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับเพื่อนนี่ครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถ เลี้ยวขวา มุ่งหน้าทางตะวันออก อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย
วิดีโอนี้ก็อาจจะ สักครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวจะมีวิดีโอต่อไปให้เพราะว่า
เลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถ
เวลาที่เราโหลดมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการโหลดช้านะครับเพื่อน ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงได้โหลดช้าโหลดวิดีโอยาวๆแล้วมันช้ามากเลยเพื่อนครับ
เลี้ยวขวา
เพราะนั้นก็ต้องใช้วิธีแบ่ง แบ่งเป็นอีพีแล้วกันนะครับเพื่อนครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกแล้วเลี้ยวซ้าย
ยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆพอจบวิดีโอนี้ยังมีวิดีโอเป็นมี
เลี้ยวซ้าย
อี พี ต่อไปนะเพื่อนๆนะครับ
อีกสามร้อยเมตร
เพื่อ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังทางหลวงชนบทร้อยเอ็ดหกศูนย์หนึ่งเก้า
นะครับเพื่อน
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทร้อยเอ็ดหกศูนย์หนึ่งเก้า
ยังไงเพื่อนๆติดตามรับชมให้จบด้วยนะครับเพื่อนครับจะได้รู้ว่าเออกู่กาสิงห์นั้นมันเป็นแบบไหนนะครับเพื่อนครับนะครับ เดี๋ยวยังไงวิดีโอนี้นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านาทีนะครับเพื่อนๆความยาวถ้ายาวเกินไปแล้วก็มันจะโหลดไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆครับมันจะโหลดลำบากนะครับ เพื่อนๆครับยังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับสำหรับ อี พี นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะยี่สิบห้านาทีนะครับเพื่อนยังไงเพื่อนๆติดตามชมอีก อี พี นึงนะครับเพราะว่าข้างหน้านี้ก็คือกู่กาสิงห์แล้วนะเพื่อนๆแต่ว่าเราขอตัดวิดีโอ นี้ออกก่อนนะครับเพื่อนๆครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทร้อยเอ็ดหกศูนย์หนึ่งเก้าแล้ว